ไอ้ยาปืนปืนปืน อ้า ปืนเว้ยปืนเว้ย take all เลย take all เลย
รักษาเท่าชีวิต
อืม เอ้า อะไรวะเฮ้ยจ่าอีกแล้วขี้โกงอีกแล้ว
เมื่อกี้ตกว่ะ เมื่อกี้ตกลงมา ตกบันไดนิดนึง
แล้วทำไงอ่ะ
มีมียา มีอะไรรักษา
โอ้ย อะไรเนี่ย หายแล้วโดดลงมาคราวนี้ เอา
บาน
เอา
ติดต้นไม้ตาย
เอา
เลือดไหล
เดินเดินอย่างแมนเลยนะก่อนตาย ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเลย เดินอย่างแมนตายเหรอ ผมว่าผมคงเล่นเซิร์ฟนี้ไม่รุ่งแล้วต้องกลับไปเล่นอันเดิมดีกว่า
เออเซิร์ฟโน้นมีอยู่สองคน ไปช่วยไว้หน่อย
ใครอ่ะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอหมอผมตื่นก่อนดีกว่า
<laughs>
ชุบชุบผมทั้งคืนเนี่ย
หมอนี่งานหนัก
ชุบผมทั้งคืนเนี่ย จะโดนรถถังยิงเดี๋ยว เอ พี ซี ยิง มยคพาดสายไฟอีกแล้วคราวเนี้ย เสียงอะไรวะคอหอแห่ๆข้างหลัง โอเค แล้วโดดลงหลังคาบ้านได้ไหมเนี่ย
ได้ แต่ว่าจะลงไงแค่นั้นแหละ
อ๋อ ครับ ทำไงจะเข้าไปได้วะ
มันต้องลง mod อีกอันหนึ่งอะ mod mod Enchant Movement น่ะมันจะปีนรั้วได้
อ๋อ กระโดดอ่ะ
กระโดดก็ได้เหมือนกัน เอ้ย อัน อันนี้ อันนี้ถ้า mod อันนี้น่าจะกดตัว V มั้งกระโดดอะ กดตัว V กระโดด
<laughs> เหมือนเดิม <laughs>
อ๋อ ต้องวิ่งมั้งต้องวิ่งก่อนนะ ถ้าจะไม่
เนี่ยวิ่ง วิ่งวี
เออ ไม่ได้ไว้ซะงั้น
ไหนตอนนี้จะเก็บอิฐไปสร้างบ้านละ
ถ้ามันเก็บได้มันจะขึ้นได้เก็บอะ ที่เห็นเก็บได้มันมีเศษเหล็กอะเก็บได้อยู่
scrap metal สินะ ของหากิน เกมแนว survival
เออ
แล้วเราตายของหายไหมนะ ไปรูทศพ
หายสิครับ เออว่ะแต่ไม่รู้ว่าศพยังอยู่อ่ะ
ไม่น่า ต้องเสี่ยงชีวิตเข้าในเมืองอีกแล้ว เอาเจอกระเป๋าแต่หัววันเลย จะทำตัวละครเริ่มต้นให้มันหล่อๆหน่อยไม่ได้เหรอ ให้มันเหมือนคนเล่นหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
เดี๋ยวรอรอไปสักพักก็เพิ่งเปิดยังไม่รู้ต้องใส่อะไรยังไงบ้าง
อ๋อ หาปืนในเมืองต้องไปในเมืองอย่างเดียว เอ็น พี ซี มันใส่ชุดชาวบ้านด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย มันไม่ได้ใส่ชุดทหาร
อ๋อ
มันใส่ชุดกางเกงขาสั้นวิ่งยิงเรา
มันคงเป็นประมาณกองโจรอะกองโจรชาวบ้านอะไรเงี้ยแหละมั้ง
ก็นึกว่าจะเป็นแบบทหารพวกทหารในนั้น รัดป่าอ้อยไปก่อน เดซโซดิสคอนเน็ก คนเข้าไม่ได้ส่วนใหญ่นี่เป็นไรวะ
มันล็อกล็อก
ไม่เล่น
mod ไงถ้ามี mod แปลกปลอมนอกเหนือจากที่เซิร์ฟให้ใช้มันจะเข้าไม่ได้
เออแปลกไว้ตอนนี้ไม่เตะเราแล้ว
เออแปลกว่ะ
มีอะไรให้งงหลายอย่างนะตั้งแต่มาเล่นเนี่ย ปิดหัวล้านนะ พอรอดจากซอมบี้ ได้ต่อไปก็หิวตาย
มันมีเมนู iPad ปุ่มอะไรไม่รู้จำได้ปุ่มห้าหรือปุ่มหกก็ว่าลองกดดูอะมันจะดูสถานะตัวเองได้
ห้านี่คืออะไรเนี่ย กดห้าแล้วนี่มันขึ้นมา
เป็นที่อุดหูฟังให้เสียงเบาลง
อ๋อ อ๋อ อีหยา แปดจี ด้วย <laughs> แปดจี Network อียาเขาเขาไป แปดจี แล้วเว้ยเขาไม่ใช่ สามจี แล้ว แล้วมันทำอะไรได้เนี่ย
กด go back ไปดูสถานะต่างๆ
อ๋อ ปาร์ตี้ ชา เรามีแท็บเล็ตส่วนตัวเว้ย เฮดบอดี้ อ๋อ มีแบบแขนหักอะไรงี้ด้วยใช่ปะ clan ด้วยมี
ใช่ใช่
clan ด้วย clan ยังใช้ไม่ได้ระบบปาร์ตี้ โพสแม่งเลย แล้วจะชวนคนเข้าไงเนี่ย คิตติ้ง
มันไม่มีคนเล่นอยู่ <laughs> มีอยู่คนเดียวต้องให้ต้องให้เขาเปิดเปิดไอ้ iPad นี้แล้วเข้ามาอยู่ใน network แปดจี ด้วยมันถึงจะเห็น
อ๋อ
เออเนี่ยแบบนี้แหละ
มันมาแล้วมันมาแล้ว ชิบหาย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ปืนก็ยังไม่มี Oh no โอ้ยเสียงอยู่ข้างหลัง ต่อยก็ไม่ได้ สาธุปืนสักกระบอกเถอะบ้านหลังนี้ สาธุ สาธุ เชื่อไม่มี ขอปืนขอปืน นี่อะไรวะ เชื่อ เชื่อเชื่อ เอามันเปิดมันเปิดประตูได้ปะซอมบี้
ได้ได้
ฉลาดอีกอ่ะ มาแล้ว ไม่มี เสียงมันใกล้เข้ามาแล้ว เฮ้ยเก็บเก็บกระติกน้ำได้มาจ้ะ
ได้ได้
เอาไปทำอะไรเนี่ย
ถังน้ำมันเปล่าถังน้ำมัน
เอ้ยถังน้ำมันถังน้ำมัน
เติมรถเปล่า
อ๋อน่าจะใช่ เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วอุ้ยอย่าเดินติดดิ ออกหลังบ้านเนาะ เสียงมันอยู่แถวนี้นี่หว่า โอ้ ห้องแถว ห้องแถวมีอะไรไหมเนี่ย อะไรวะเก็บไว้ก่อน อะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อน เสียงมันเข้าเข้ามาแล้ว โอ้ยปืนสักกระบอกคือ นี่จ่าดูว่า มันหาง่ายแค่ไหน อุ้ยอะไรวะเนี่ย เสื้อเกราะอุ้ย มันไม่เห็นเว้ยวิ่งแล้วโว้ย โอ้ยสองตัวเลยสามตัว โอ้ no friendly friendly ไม่มีอาวุธ ยกมือไงอะ no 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 friendly friendly ตามมาเพียบเลย รถสักคันเถอะ จักรยานก็ได้ตอนเนี้ย อะไรดวงอะไรจะกับกับกระติกน้ำมันจังวะเนี่ยตอนเนี้ย คอยดูพอตอนต้องการจริงๆไม่มี ขี้เจออีกแล้ว โอ้ยเย็ดเค จักรยานจักรยานจักรยาน ไปเร็วไปเร็ว เย้ รอดตายแล้วโว้ย รอดตายแล้วโว้ย จักรยานขี่เองไม่มี อ้าว คิว by เอ็น พี ซี ระยะหกเมตร ตายซะแล้ว ฮ่า อ้าวไม่ใช่นี่วะ อยากได้รถเบนซ์สักคันได้จักรยาน อ้าว เพอร์เมียนเข้ามาเริ่มมีคนเข้ามาแล้ว เราก็จะได้ไม่ได้ไม่ได้อโลน กลับเข้าเมืองแล้ว ไม่ใช่ว่าโดน เอ็น พี ซี สอยอีกอะ นี่ครับ ผมขอโดอาหารนิดนึง ตอนนี้ใกล้จะหิวตายแล้ว อย่าเพิ่งทำอะไรผมนะครับ รอยคนมารูทแล้วนี่หว่าบ้านหลังนี้ เซ็งเลย ประตูบ้านเปิดไว้ เสียงมันมาแล้ว จักรยานกู้ชีพ ไป หยุดหยุดเบรกเบรก เร็ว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 ก่อนของมันจะมา โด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  ไม่มีอะไรเลยทำไมโชคร้ายงี้วะ
เราไปดูบ้านข้างๆอ่ะน่าจะมีมันบอกว่า respawn ใกล้ๆเราน่าจะมีในบ้านข้าง
ซอมบี้มาก่อนซะแล้วมั้ง ไม่มี ไม่มีอีกแล้ว รอบนี้เป็นไรเนี่ย
ๆสวยเหลือเกิน
สวยเหลือเกินแต่ละรอบ โอ้โห เก็บไว้ก่อน อะไรก็ไม่รู้ นี่ไงอาหารกระป๋อง อายาปืนปืนปืน ปืนเว้ยปืนเว้ย take all เลย
หลัก ฐานเข้าชีวิต
take all เลย เอ้า อะไรวะเฮ้ยจ่าอีกแล้วขี้โกงอีกแล้ว
เมื่อกี้ตกว่ะเมื่อกี้ตกลงมาตกบันไดนิดนึง
แล้วทำไงอ่ะ
มีมียามีอะไรรักษา
โอ้ย อะไรเนี่ย
ชีวิต
โอ้โหชีวิต เดินลงบันไดเฉยๆยังตาย
บักมหาการ ไม่รู้มันอาจจะเป็นซอมบี้มองไม่เห็นเปล่าวะหรือว่าซอมบี้มันอยู่ใต้พื้นอ่ะเพราะว่ามันเป็นบั๊กบางครั้งบั๊กซอมบี้มันอยู่ใต้บ้านอะไรเงี้ย
โอ้อีกแล้วพอได้ปืนทีไรตายทุกที
<laughs>
แล้วก็โดดร่มแบบ Battle Royale ต่อ คนอื่นอยู่ตรงไหนกันนะ สนามบินนี่แหละ อ๋อ เชด หึตรงนู้นอะไรวะ ไม่มีอะไรนี่วะ นี่ไงคนกำลังเข้าเซิร์ฟมาเรื่อยๆแล้ว แต่คนที่เข้าได้มีทั้งหมด สามคน หาแนวร่วมก่อนอยู่ไหน อยู่ไหนกัน โอเค นักโทษ โดด โดดคุกออกมา หนีโทษออกมา จากท้องฟ้านะครับ เฮ้ยยี่สิบลืม อ๋อ ลงได้ถึงพื้นแบบไทย เอาละทีนี้เราก็มาเริ่มหนึ่งกันใหม่อีกแล้ว จักรยานอีกแน่นอน ตอนนี้อะไรก็ได้ขอให้เจอ <laughs> จักรยานก็เป็น เครื่องมือเอาตัวรอดได้อย่างดี กังหันลมมีอะไรไหมมีอะไรไหม ไม่มีเลยมีบันไดขึ้นขึ้นได้ไหมขึ้นได้แต่ก็ไม่มีอะไรเลย ตกบันไดสองขั้นยังตายคิดดู <laughs> ความซวยคนจะซวย ได้ปืนมาไม่เคยได้ยิงซอมบี้ดีๆสักที ตายก่อน อียาเจอกระเป๋าอีกแล้ว เก็บสิครับ ของเกิดมีแจ้งใช่ กระเป๋าลูกนี้ใหญ่กว่า เนี่ยเจอกระเป๋าก็มี มีแบบ นั่น เจอกระเป๋าเจอทีสามสี่ใบแล้วจ้ะ <laughs> ยังไงเนี่ย ถ้าไม่เจอปืนก็ไม่มีเลยนะ อะไรไม่ขีดไฟเหรอ ดูดิ เมื่อกี้ได้อะไรมา ไม่มีนะ อ๋อแว่นตาแว่นตาแว่นตา
ของของบางอย่างเดี๋ยวมันคลิกดูรายละเอียดได้
พอเราได้ปืนปุ๊บเราก็จะตายทันที ตามสเต็ป เอ้ยสวรรค์ไม่เป็นใจให้ปืนสักกระบอกเลย มีแต่ปืนสั้น นี่ไง ใส่สิครับ เอาไหนปืนวะ
เป๋าใหญ่ไหมเหรอ
กระเป๋าก็ใหญ่
อ๋อมันใส่อยู่แล้วนี่
โอ้โหแม็กเดียว เจ็ดเค สามสิบนัด สามสิบนัดก็อีกหนึ่งแม็กเนี่ยนะ จ่าดูก่อนมีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าตัว ยาทีเดียวว่ะ เอา กดให้มันเป็นทีละนัดไงเนี่ย
กด F ไง
เฮ้ย F อะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้มันมีปืนยิงลูกระเบิดเลย เนี่ยเอา
เหี้ยไม่โดนหัวมัน
<laughs> อย่ามองแต่ข้างหน้าเผื่อมองข้างหลัง
หยุดแท้ ไหนข้างหลังไม่มี <laughs> รูดรูดรูด แว่นสปอร์ต อันนี้ไม่ได้ใช้ มาอีกแล้วจ้ะ อะไรวะ หมวกทหาร ไม่มี ผีซอมบี้นมใหญ่ๆเซ็กซี่เซ็กซี่บ้างเหรอ ว่าแต่ ARMA สาม หาผู้หญิงยาก <laughs> โทรศัพท์ได้ไหมไม่ได้ อ้าวเห็นมั้งนะ หยุดอย่าขยับเอ้าปืนลั่นอีก อย่าขยับ เอาเฮ้ย หลุด หลุด no จ่าหลุดจ่าเซิร์ฟหลุด จ้า จ้า โนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> กำลังจะยิงมันเลย
อ๋อเซิร์ฟมันน่าจะรีมั้งรีทุกสองชั่วโมง
อือ
กดออกไปเลยกดออกเข้าใหม่